ไม่ได้เข้าไม่เจอ
เป็นบุญที่ได้เห็น
อันนี้เกวียนน้อยบ้านใจดี อ๋อ
นนระวังรถนะ
หลบ หลบอันนี้ภูเขาทองครับ นี่ ครั้งแรกที่ได้เข้ามาตอนเด็ก
พี่ระวังรถนะ
เชิญครับ เชิญครับไปก่อนเลยครับ อันนี้ก็มา โอ้ ครั้งแรกที่ได้มานะ
พี่ดีใจไหมพี่
เคยบวชไม่เคยแต่งไม่ไอ
วัดภูเขาทอง มันทำไมภูเขามันอยู่กลางกรุงเทพอ่ะ
บวชลูกคนแรก ลูกคนแรกเดี๋ยวเหลือพี่โจอีกคนนึง
ทำไมภูเขาอยู่กลางกรุงเทพอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้หรอก ชินโจจะต้อง
สวยร่มรื่นมากนะ
เดี๋ยวมาที่ไหนพี่
อลังหน่อย
เพราะ
ชินโจเนี่ย
ต้องมีแต่วง
ใช
ต้องมีแต่วงนะพี่รถแห่
่ ชินโจไม่ยอมถ้าอย่างนี้มันไม่เอา
ไม่ได้นะพี่เสียไม่ได้
ใช่มันบอก
เข
ไอ้ที่ห้ามมันไม่
ตวัดครับ โอ้เป็นภูเขาขึ้นไปเลยนะโอ้เป็นภูเขาเป็นชั้นๆเลยนะ นี่กุฏิครับ
แต่วงต้องมานะ รถแห่ แห่รอบตลาดปากน้ำสักหน่อยนะพี่นะ
โอ้ นี่ดูหลังคาก็รู้แล้วครับว่า นานแล้วสมัยรัชกาลที่1จริงครับ ตอนนี้รัชกาลที่ถึงรัชกาลที่10แล้วครับ
เสียงนะพี่สุน
ครับ
รถจอด เสียงนะ เสียงนะ
โอ้เพิ่งเห็นครั้งแรก
เข้ากุฏิเลยเหรอ
ครับ8มาแล้วครับเลข8เลข8ขอบคุณครับ ขอบคุณช่างภาพครับ วัดภูเขาทอง นี่ครับ โอ้โห ร่มรื่นมากครับครับ ร่มรื่นมากครับ หลวงพ่อ ร่มรื่นมากครับ
นั่งรอข้างใน
ครับ
เดี๋ยวพ่อแม่เชิญข้างในได้
ได้ครับ
ถ่ายรูปถ่ายอะไรกับพ่อแม่ก่อนก็ได้
อ๋อครับ
ไปเข้าน้ำแล้วเข้าตรงนี้
ไปขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับนาทีสืบพระประแดงครับ สืบพระประแดงก็มาครับ
ห้องน้ำมีอยู่ตรงนี้
สวยไหม วัดหรือโรงแรมนะ ไม่สะอาดขนาดนี้ นะสะอาดมาก ตาลปัดมีอันเดียวป่ะเห็น อ๋อนู่นสองวางซ้อน ครับ สวยนี่ครับ เมื่อกี้กุฏิช่องประตูเข้าเลข8แล้วห้องนี้ห้องเท่าไหร่ ดูดิครับ ห้อง นี่โอ้ตำรา
กลัวทำไมเหนื่อยตอนนวดไม่เห็นกลัวเลย
เข้าไปถ่ายรูปได้นะข้างใน หลวงพ่อบอกว่าไปเข้าไปถ่ายรูปก่อนครับกลับได้นะครับ8ใครใบลอตเตอรี่อะห้อง8ให้พ่อกับแม่นั่งเข้าไปนั่งข้างในได้บอกพ่อกับแม่ ไปถ่ายรูปได้ บวช2 องค์ประตูเลข8 8228อะไรก็ว่าไปห้องพักที่เท่าไหร่ไม่มีบอก
นี่อะไรครับ
ก็ ห้องประตู8บวช2 องค์
เอาเลขวันศุกร์29
วันศึก29
29ไป
ฮะ
ก็บอกแล้วโบสถ์เบิร์ดก็เข้าได้หมดแหละ
นี่แม่ทอ แม่พี่ทอเอง ค่าทอประมาณ3 เดือนค่าตัดแต่มาตัด5,000
พอ3 เดือน
ทอ3 เดือนแม่ทอกับมือ แม่ทอกับมือ นี่แม่ทอกับมือเลยนะ นาที อ๋อมีที่พักด้วยเหรอ อ๋อนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ ห้องเดียวกันอ๋อ โอเค อืม โอ้ อยู่แบบกลางคืนแบบมิดชิดปลอดภัย ปลอดภัยนะถ้ากลางคืนปลอดภัยเพราะว่ามีประตูล็อกคนนอกเข้าไม่ได้นะ
ห้ามค่ะส่วนใหญ่เขาจะมีกุญแจล็อกแบบให้พาล็อกเลย
ปลอด อ่า อ๋อ ความปลอดภัยนี่ เป็นวัด วัดหลวงครับท่านผู้ชม นี่ประตูเข้าออกมิดชิด แล้วก็มีกลางคืนเนี่ย นี่ครับ ล็อกก่อน มีกุญแจครับ มีล็อกเข้ามาไม่ได้นี่ อยู่แบบ สิงหากลับไปแล้วเหรอ เนี่ยต้นไม้อยู่ข้างในร่มรื่นนะ ร่มรื่นนะ เปิดอย่างเงี้ยแต่ว่าน่าจะร้อนลม นั่งในได้นะแอร์เย็น นั่งได้ เราถือโอกาสกลับเลยไหม ไป เราถือโอกาสกลับเลยไหม
ขึ้น
เพราะว่าอ๋อ
ขึ้นหอคอย
เออไปเที่ยวข้างบนไหม เอาเหรอ ว่าไงเนาะ จะบอกว่าไงนะห้องน้ำ ไม่เปิดห้องน้ำเป้าโอ้โห อันนี้ห้องน้ำวัด ภูเขาทองครับ โอ้ ไม่อยาก ก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ สะอาดมาก เอ้า มีคนเข้า สะอาดมาก วันนี้ก็ทำได้ นี่ครับ โอ้โหชมพู่มะเมียว ชมพู่มะเมียว เนี่ย นี่ห้องน้ำสะอาดมาก
ขนาดที่เขาตักแล้วไงแต่ว่าตอนนั้นเรานั่งดู
นมจีนไม่หมดตะกร้าเลยนมจีน6ตะกร้าใหญ่
เหลือแต่นมจีนน้ำยาไม่มี
ๆครับ
น้ำยาไม่มี
สรุปเขาตักใส่กระมังแดงไว้แล้วเราก็หายกันไปจากตรงนั้นใช่ไหมแก๊งนั้นแหละ หมด แก๊งนั้นแหละ ฉันเข้าได้ปะ
พาเข้าได้ครับ
ไม่หนูเข้าเป็น
ได้ ถอดรองเท้าแค่นั้นไม่เกี่ยว
ไม่เอาไม่เข้าเลย
เข้าไปเถอะไม่เกี่ยวหรอกไม่อาบัติรอห้องน้ำ ไม่เข้าห้องน้ำนี่สำคัญมากเราจะไปรออนาคตไม่ได้มัน แต่ชมพู่มะเหมี่ยวนี่ทำไม ปลูกขึ้นได้ยังไง ขึ้นยากมาก นิวไปไหนนิว เหรอตรวจค้นกวาดล้างเมื่อเช้า สำโรงเหนือใช่ไหม ตรวจค้นกวาดล้าง ซื้อพระแดง ดูฮะ ดู
ไว้หนวดไว้เขาอะไรเนี่ย
ดูสื่อพระแดงนี่เป็นไง
ไว้หนวดไว้เขา
รีบหมอรีบ
ไม่งั้นจะไม่เหมือนสืบเนี่ย
ต้องไว้หนวดแล้วแหละ
ก็เขาไปแฝงตัวอยู่ป.6มา มาสืบราชการป.6
ไปสืบความลับ
มาสืบราชการป.6อยู่2 ปี
ก็นี่ ว่าให้เสือ
เนี่ยบอกอุ้มเข้าไปเลยแล้วก็เอนนอน
ยึดโทรศัพท์ผู้ต้องหานะ แล้วก็รู้รหัสผ่านมัน มีใช้แอป ผู้ต้องหาติดตามมีโปรแกรมยัง ต้องทำนะ แล้วได้รถมาคืนรถมันไปติด GPS ในรถ รู้ยัง ไอทูเป็นนะไอทูสายการเงินสาย บัญชีการเงินบัญชีการใช้โทรศัพท์เป็นพวกนี้จบ